ด้านหลังผมนะครับ NETA X ชื่อรุ่นก็คือ 480 Smart 0-100 NETA X 3 2 1 50 80 90 เนี่ยคุณดูเห็นป่ะ เติมให้ ดูช่วงล่างดิ โคตรแน่นเลย อย่าเร่งเต็มร้อย คุณดู dynamic เขาดิ เห็นป่ะ เนี่ยโอ้โห ปั๊บ ดูนะ เดี๋ยวเขาเร่งต่อ 3 2 เนี่ยมี Hill Assist นี่ชันนะเนี่ย เข้าเกียร์ R เรียบร้อย นี่เบรกค้างไว้เหยียบคันเร่งเต็มโอ้ โหน่าสนน่าสนเลยกลายเป็นรถที่ขับใช้ได้เลย ถ้าเทียบกันกับ atto 3 ผมพูดตรงนี้เลย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบนะครับแล้วก็รถยนต์ที่เราจะได้มาลองขับวันนี้เลยนะบอกเลยว่าหลายๆคนรอคอยการลองขับมากๆเลยด้านหลังผมนะครับ NETA X รถไฟฟ้า 100% คันนี้ที่มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของการดีไซน์ sizing ที่มันใหญ่มากขึ้นรวมไปถึงสเปคเบื้องต้นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับคันนี้เนี่ยแบต 62 กิโลวัตต์อาวนะครับชาร์จไฟเต็มๆเนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 480 โลนะครับ NEDC มอเตอร์เดี่ยว 163 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะครับคันนี้เนี่ยเขาบอกว่า0 ถึง 100 ต่ำกว่า 9.5 วิแล้วก็เรื่องของสเปคเรื่องของออปชันต่างๆน่าสนใจมากเดี๋ยวเราพาไปชมกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเรื่องของฟังก์ชัน ADAS รวมไปถึง Dynamic การขับขี่แล้วก็ Performance การขับขี่ด้วยนะครับ SUV Size Compact ที่บอกเลยว่าจุดเด่นก็คือ Wheelbase 2,770 มิลลิเมตรความยาวแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเทียบกับ HRV คุณเทียบกับ Corolla Cross อันเนี้ยยาวและใหญ่นะครับนั่งสบายมากกว่าแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าหน้าตาดีไซน์เข้ามาแบบนี้นะฮะมอเตอร์ 163 แรงม้า 210 นิวตันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงการเปิดตัวเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมวันที่มาถ่ายนะฮะเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นอีก 1 เดือนเท่านั้นราคาจะออกแล้วคาดการณ์ว่าไม่เกินล้าน เพราะถ้าเกินล้านก็เหนื่อยเหมือนกันถ้าต่ำกว่าล้านคุณผู้ชมว่าโอเคไหม นะผมว่า sizing แล้วก็หน้าตาผมว่าไม่แย่เลยนะครับภาพรวมด้านหน้าฝากระโปรงเป็นแบบนี้นะโลโก้ NETA อันนี้ไม่ได้เรืองแสงนะชื่อรุ่นก็คือ 480 Smart ด้านบน Daytime Running Light นะครับตรงนี้ไฟหน้าแล้วก็จะมีคิ้วที่เป็นโครเมียมพร้อมกับความเป็นรถสไตล์ลุยแบบนี้เพราะฉะนั้น ชายกันชนด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับคันนี้มีกล้องรอบคันมีตัว ADAS มาให้ครบ นี่คุณดูหน้าตาเขาดิ หน้าตาดีนะคือทรงมันมาคล้ายๆเหมือน Neta S อะแต่เขาเป็นรถ Compact SUV 22560 R18 ช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi Link ดิสเบรก4ล้อการกรูภายในนี่ คุมนุ่มๆมาด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้คุมหมดนะส่วนจุดชาร์จไฟนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ CCS Type 2 Combo นะฮะแบต 62 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มก็อย่างที่บอก 480 โล การตกแต่งรอบคันจะเป็น gloss black ทั้งหมดนี่กรอบหน้าต่างกรอบด้านข้างกล้องรอบคันมีนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้าง กล้องนะฮะ Wide Angle Camera ไว้ทำงานพวกระบบ ADAS แล้วก็การตกแต่งด้านข้างจะมาประมาณนี้เลย เฮ้ยผมว่าน่าใช้ คือคันนี้มาชน atto 3 เลยแต่เขายาวกว่าคุณดูดิเห็นปะ เขายาวกว่าเขากว้างกว่านะครับก็จะมีการตกแต่งที่มันคล้ายๆเป็น rack แบบนี้มาด้วยนะฮะแล้วก็หลังคาเป็นกระจกซึ่งไอตัว moonroof อันเนี้ยเขามีม่านมาให้แต่ม่านเนี่ยใช้งานจริงเป็นไงเดี๋ยวผมลองเอาไปใช้งานจริงบนถนนนะครับหลังจากเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งเสา C จะเป็นแบบนี้ตรงนี้คือเส้นนะครับตัดแบบคมๆเลย นะเสา C ตกแต่งเป็นสี gloss นะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝนหลังไฟท้ายจะยื่นออกมาแบบนี้เป็น LED เต็มระบบนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ความเป็น NETA X นะฮะโลโก้พร้อมกับตัว badge X สีแดงแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลัง4ตำแหน่งพร้อมกับชิ้นด้านล่างเป็นตัวพลาสติกสีดำด้าน นะครับเรามาดูกันซิว่าช่วงล่างด้านหลัง multi-link เป็นไง และก็ตัวแบตนะครับ62กิโลวัตต์อาวเนี่ย ห้อยไหมดูซิดูด้านข้างหน่อยดิแบตห้อยไหม อ่ะ ก็จะลงมาประมาณนี้ อ่ะคุณดูขอบรถยนต์นะ ไม่ถึงขั้นแบบห้อยแบบท้องช้างนะแต่ก็พื้นเนี่ยไม่ได้เรียบไปกับตัวถังมากก็จะมีระดับที่ลงมาหน่อยนึง นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันต่ออันนี้สีขาวแล้วก็การทำตลาดเนี่ยเขาบอกจะมีสีนี้ด้วยก็คือออกแนวเป็นสีส้มๆทองๆนะครับ แผงประตูหนังสังเคราะห์ stitching สีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะครับ Nappa Alcantara ที่มันดีไซน์มาเป็นแบบนี้เป็นหนังกลับ มือจับเป็นพลาสติกทำสีทองพร้อมกับลำโพง tweeter นะฮะตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์สีส้ม ที่วางของยาวๆนะที่ล็อกรถอยู่ตรงนี้แล้วก็กระจกลง4บานด้านล่างมีที่วางแก้วทุกอย่างเป็นพลาสติกลูกตรงนี้ นี่แผ่นตรงนี้พลาสติกตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ตรงนี้เป็นหนัง2 layer ตัวเบาะนั่งเนี่ยปรับ6ทิศทางทั้งคู่เลยแล้วก็ดีไซน์ของเบาะเนี่ยจะเป็นกึ่ง bucket seat แบบนี้หนังสังเคราะห์นะมีโลโก้ NETA แล้วก็ตรงเนี้ย มีรูเจาะด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าครบครันมากๆเบาะดีไซน์สวยปรับไฟฟ้านะครับ ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งขึ้นมาแดชบอร์ดก็จะมีการผสมระหว่างตัวหนังพร้อมกับตัวพลาสติกตรงนี้นะฮะกรอบเป็นสีทองหน้าจอ cluster บอกเรื่องความเร็วนะฮะเวลาอุณหภูมิภายนอกตำแหน่งเกียร์ระยะการวิ่ง trip A trip B Audio ตรงนี้บอกหมดเลยนี่คือรถมาใหม่เอี่ยมๆเลยวิ่งไป60กิโลพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีความคล้ายตัว Neta S ที่เราเพิ่งรีวิวไปเพราะฉะนั้นการปรับกระจกมองข้างนะก็จะปรับที่พวงมาลัยตรงนี้ตัดบนตัดล่างกระชับมือดีนะเป็นหนัง2 layer นะครับด้านบนสีดำตรงนี้สีส้มๆ นะปรับมือนะไม่ได้ปรับไฟฟ้าแล้วก็แดชบอร์ดตรงกลางเนี่ย ยกมาแบบนี้ซึ่งเขาจะเป็น2ชั้น มี wireless charge ที่วางแก้ว2ตำแหน่งด้านล่างนะฮะ power outlet แล้วก็ที่วางของ ตรงนี้วางได้อีกเปิดขึ้นมาก็จะมีเก๊ะวางของลึกๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นอเนกประสงค์มากวางของได้เยอะมากหน้าจอกลาง 15.6 นิ้วบอกเลยว่าใหญ่นะก็ประมาณ iPad Pro อะไรประมาณนั้นแล้วก็ความหนาเนี่ยเน้นความบางเป็นหลักใช่ปะไม่หนามากหนาประมาณ 6.7 มิลถือว่าสวยงามดีนะครับแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ลอง NETA X นะฮะในเวอร์ชันแบบเต็มเพราะว่าเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันนี้แล้วแหละที่ขายไทยหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับก็แบ่งเป็น 2 ด้านนะฮะอันนี้คือ แบต 93% นะครับตัวรถเนี่ยโชว์ว่าวิ่งได้ประมาณ 457 โล เพราะฉะนั้นถ้า 100% ก็น่าจะประมาณ 480 แหละที่โชว์เนาะ การ touch screen การใช้หน้าจอโอเคไหมลองเล่นดูหน่อยดิ อ่ะ ก็ดูลื่นดีนะ อ่ะกด sport one pedal ก็มีให้หมดนะฮะสบาย ก็ฝากระโปรงหลังเปิดปิดไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยแล้วก็เกจด้านล่าง เป็น soft ด้วย เป็น soft ด้วยนะกระจกมองหลังไม่ตัดแสงอัตโนมัตินะ ไฟส่องสว่างเป็น touch นี่ไฟฉุกเฉิน เป็น touch เหมือนกันนี่ นะฮะห้องโดยสารจะเป็นสีส้มกับสีดำที่บังแดดด้านหน้ามีไฟมีกระจกมาให้คนขับ มีไฟมีกระจกมาให้เฮ้ยน่าสนน่าสน นะครับแล้วก็ตำแหน่ง position คนขับประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้ไปลอง dynamic การขับเบื้องต้นนะครับ handling การเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วประมาณหนึ่งการ lane change นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองตรงนี้เขาจะให้ลองเรื่องของ การขับขึ้นเขา นะครับความชันประมาณ 20-30% น่ะขึ้นเสร็จปุ๊บจอดนิ่งสนิทนะครับหลังจากนั้นปล่อยเบรกตัวรถก็จะมีตัว Hill Assist ใช่ไหมโฮรถไว้ให้แล้วเราก็เหยียบคันเร่งส่งเขาจะลองให้ดูว่าไอตัวมอเตอร์ 163 แรงม้าเนี่ยนะฮะมันสามารถ push ตัวเองขึ้นได้ไหมในแง่ว่าถ้าเกิดจอดติด สมมุติขึ้นเขานะแล้วเป็นทางชันแล้วเรารถติดเงี้ยเราจอดเสร็จปุ๊บแล้วพอเราปล่อยเท้าจากเบรกเพื่อมาเหยียบคันเร่งมันจะ push ตัวเองได้ไหมแต่นี่ต้องบอกก่อนว่าทดสอบด้วยตัวคนเดียวนะกระเป๋ากล้องอันนี้ก็จะประมาณ 4-5 โลนะครับกับผมหนักประมาณ 70 กว่าๆนะฮะคนเดียวถ้านั่งเต็มคันรถกับความชันกว่านี้นะครับก็เป็นอีกเคสหนึ่งแต่เนี่ยเราลองให้ดูรวมไปถึง มาลงตรงนี้นะครับจอดเบรกโฮค้างไว้แล้วก็ยกเท้าจากเบรกนะครับเข้าเกียร์ R ถอยหลังกลับขึ้นไปดูซิว่าไอตัวแรงบิดของเขาเนี่ยมันไปไหวไหมโอเคคลิปนี้เต็มอิ่มแน่นอนสำหรับการขับเบื้องต้นก่อนการเปิดตัวนะครับ NETA X 480 Smart ชื่อเต็มเขาแบบนี้นะราคาค่าตัวยังไม่รู้เพราะยังไม่เปิดตัวนะครับแต่ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย premium metallized ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบตรงนี้กันเลยครับผม โอเคคุณผู้ชมนะครับ เรามาลองเรื่อง Dynamic นะครับ NETA X กันดูซิว่า 163 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link ขับเป็นไง ไปนะ 3 2 1 ไปโหมดสบายก่อนแล้วกัน ไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัว cornering ตรงนี้นะฮะ slalom ตรงเนี้ยความเร็วประมาณสัก 50 นะครับ ดู dynamic การขับดูก่อนนะ ไป โอ้เหยียบคันเร่งเต็มร้อย ไปคุณดู ร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยร้อยอย่างเงี้ยเนี่ย ไป ว้าว นี่ ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าโค้งตรงนี้นะความเร็วประมาณหนึ่งดูก็แอบมีเกินๆหน่อยแหละนะครับแต่ต้องบอกกันเลยว่า เดี๋ยวเราลองให้ดูตรงนี้ไป เบรกหน่อยนะ ผมว่ารถเขาพวงมาลัยใช้ได้อยู่อ่ะ นี่คุณดู เข้าโค้งตรงนี้ไปนะ ใส่ไป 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 อาการโยนน้อยอยู่นะครับมันเป็นเน้นแบบ firm แน่นมากกว่าผมว่าการขับขี่ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเร่งไป โอ้โห ยกคันเร่งนะฮะ เบรกหน่อยนะตรงนี้ความเร็วประมาณ 40-50 ใช้งานจริงไปเลยนะครับป้าย นี่คุณดู การเก็บอาการตัวรถเขา นิ่งแน่นอยู่นะเฮ้ยใช้ได้ดูดิเห็นว่า โอเคเลย นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราลอง lane change กันดูหน่อย ไปเดี๋ยวดูนะ ผมขอเกินเขานิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าตรงนี้ให้ lane change สักประมาณแบบ50แต่ผมขอสัก60แล้วกันเดี๋ยวผมชะลอเบรก ไป นี่คุณดูดิ ใช้ได้อยู่ คือเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างมั่นใจได้อะ ขวา ถ้าคุณขับ NETA V อยู่อะคันเนี้ยจะมีความแน่นความ firm คล่องตัวกว่าด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบรถอะนะฮะเหยียบคันเร่งเต็มร้อยไป นี่โหมดสบายอยู่นะ นี่ ชะลอ ไปที่60นะตรงนี้ คุณดูการเข้าโค้งเรา นี่ ใช้ได้ใช้ได้ ครั้งนี้ขอโหมดสปอร์ตแล้วกัน โอเคนี่ลองโหมดสปอร์ตนะไป โหมดสปอร์ตดูบ้าง โหมดสปอร์ตดูบ้าง ว้าว ขอตรงนี้ความเร็วเกินสักหน่อย นะฮะ สัก60นิดๆไป โอ้พวงมาลัยหนักเลยอ่ะ อย่าเร่งเต็มร้อย โอ้ โห ผมแอบกดนะ14ได้เลยตรงเนี้ย เห็นป่ะ แต่พอเป็นโหมดสปอร์ตพวงมาลัยหนักเลย นะครับ ชะลอนิดนึง พวงมาลัยจะหนักเลยนะพอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย พวงมาลัยจะหนักเลย นะครับไม่เหมือนกับตอนสบายนะครับเข้าตรงนี้สักความเร็วสัก60ไป คุณดู dynamic เขาดิเห็นป่ะ เนี่ยผมต่อไปได้เรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ยช่วงล่างดีอยู่นะ ช่วงล่างดีอยู่นะอย่าเร่งไป คุณดูดิเนี่ย ไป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  ยก เบรกผมจะขอลูดตรงนี้สัก 70-80 เลยแล้วกัน ดู โอ้ช่วงล่างดีว่ะ คือมันเก็บอาการดีแล้วรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมัน stable ระดับหนึ่งนะครับทีนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะ เราจะลอง lane change ตรงนี้ดูนะครับประมาณ 50-60 เหมือนกัน ไป change เนี่ยคุณดูดิเห็นป่ะ โอ้ใช้ได้เลยนะฮะดูขวานะ ดู ไป โอ้โหดูอาการโยนมีเล็กน้อยนะครับแต่บอกเลยว่ามีความแน่นความ firm รู้สึกว่าท้ายรถเนี่ยไม่สไลด์มาก ใช้ได้ใช้ได้นะผมว่าเป็นรถที่คล่องตัวใช้ได้แล้วก็ถ้าเทียบกันกับ atto 3 ผมพูดตรงนี้เลยที่ผมลองมานะ ความโยนน้อยกว่าอะไรแน่นกว่า stable กว่าแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมันมีความ firm นะครับพวงมาลัยไม่ได้หนักจนเกินไปนะเนี่ยคุณดูการใส่ตรงโค้งดิ เนี่ย60นะครับ ดู โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะฮะ0ถึง100ดู1อีก1รอบนะครับแล้วก็จะลองเรื่องของการขับภาพรวมดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นไงน่าสนใจขนาดไหนในความเป็น one pedal ด้วยโอ้น่าสนเลยกลายเป็นรถที่ขับใช้ได้เลยนะครับรวมไปถึงภาพรวมทุกอย่างที่ มันนั่งสบายนะครับ character ความเป็นรถที่เหมาะแก่การเดินทางไกลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การเก็บเสียงผมว่าสักประมาณ100 120อย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ Blind Spot ก็มี ไป lane change ตรงนี้หน่อยนะ ผมขอเกินความเร็วเนี่ยผมเปิด one pedal อยู่เราจะใช้เบรกได้น้อยลงนะฮะขวา ซ้าย ขวา คุณดูดิ ดู dynamic ดิ โอ้ย ผู้ชมผมขออนุญาตนะฮะ0ถึง100ดู1ทีนะผู้ชม0ถึง100 NETA X นะครับในโหมดสปอร์ตไปนะ5 4 3 2 1ว้าว50 70 80 90 100 8.67 8.67คุณผู้ชม ลองให้ดูแล้วในโหมดสปอร์ตเขาเคลมมาต่ำกว่า 9.5 ผมได้ 8.67 โอเคเลยนะครับ 8.67 เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปลองบนถนนจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่คือ เรามาลองภาพรวมของในสนามกันก่อนนะครับว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็มันตอบโจทย์การใช้งานขนาดไหนแต่เบื้องต้นนะผมสรุปรวมความอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับการขับขี่ NETA X เนี่ยนะฮะรถไฟฟ้า 100% ที่มาพร้อมแบต 62 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็ม 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ มอเตอร์เดี่ยว 163 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link Disc Brake 4 ล้อ เบื้องต้นบอกเลยว่าคันนี้ sizing เขาใหญ่กว่า atto 3 นะ wheelbase เขายาวกว่า เพราะฉะนั้นนั่งโดยสารตอนหลังจะสะดวกสบายกว่า และที่สำคัญเลยคือ ถ้าเป็น part การขับขี่อ่ะถ้าคุณขับ atto 3 อยู่อ่ะนะครับคันนี้จะมีความ firm ความแน่นความมั่นใจในการโยนโค้งในการเข้าโค้งมากกว่า นี่คุณดูช่วงล่าง เห็นป่ะ คุณดูช่วงล่างดิ โคตรแน่นเลย นะครับเนี่ยแล้วเหยียบคันเร่งเต็มร้อยไป อัตราเร่งใช้ได้นะครับเมื่อกี้ 8.67 นะ ที่ผมจับด้วยกล่องอันนี้นี่ผมเปิด one pedal อยู่นะเราก็จะไม่ต้องเหยียบเบรกเยอะเรายกคันเร่งเขาก็จะดึงให้เนี่ย เติมไป เนี่ยคุณดูเห็นป่ะเติมให้ได้อยู่ คุณดูนะเนี่ย คุณดูดิใช้ได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณชื่นชอบการขับขี่อ่ะนะผมจะบอกเลยว่าคันเนี้ยมันตอบโจทย์การขับมาก เพราะว่ารถคันเนี้ยนะฮะถ้าเกิดคุณอยากเน้นการขับที่มากกว่า atto 3 คันนี้ตอบโจทย์นะแต่ราคาเปิดตัวเดี๋ยวรอช่วงกรกฎาคมนะครับ แล้วก็รอดูอีกทีนึงว่านะฮะจะมาในรูปแบบไหน เพราะตอนนี้เบื้องต้นจะมีชื่อรุ่น 480 Smart นั่นเอง นะครับก็เอาเป็นว่าดีอัตราเร่ง0 100 8.67 วิ แล้วก็การขับขี่เนี่ยผมว่าโอเคมาก มาแม้ว่าจะมีความนุ่มๆโยนๆหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดคุณ เอาเขาเรียกว่า คนขับเป็นหลักอ่ะอันเนี้ยผมว่าตอบโจทย์กับ atto 3 atto 3 มันจะมีความยุยยุยโยนโยนๆนะครับ แต่เนี่ย ขับมั่นใจมากกว่า แล้วก็ handling พวงมาลัยไม่ได้ขับยากเลย พวงมาลัยก็มีความนุ่มนะครับ อาจจะมีความโยนเล็กน้อยนะครับทำให้มันนั่งสบาย แต่ที่สำคัญเลยคือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ดู เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าไม่ได้ว่าคนใช้นะ คือในการดีไซน์ผมว่ามันดูเรียบกว่า atto 3 รู้สึกว่ามันลูกเล่นมันเยอะไปนะครับ อาจจะไม่ค่อย friendly เท่าไหร่สำหรับคนที่แบบอยากได้รถไฟฟ้ามาเพื่อใช้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความแพรวๆ atto 3 ชนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาความนุ่ม ไม่ได้เน้นขับชวิชวัตอะไรมากมายอยู่แล้ว atto 3 ก็สุนทรีดี แต่เอาเป็นว่าคันนี้ผมชอบมากกว่า นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลอง NETA V2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ นะครับ น่าจะเป็นการไหลขึ้นไปแล้วก็ไปเบรกตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะรอดูเรื่องของ Hill Assist นะ แล้วก็หลังจากเราก็เหยียบคันเร่งส่งต่อไป ที่เขาบอกว่าความลาดชันบนถนนประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ประมาณ 20 20 กว่าๆแต่เนี่ย 30%จริงๆที่มาทดสอบมันเนี่ยคือสนามยางล้อแห่งชาติ ลองดูซิ NETA V ยังขึ้นได้ X ทำไมจะขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูนะ การขึ้นทางลาดชัน ลองดูใน NETA X นะครับ 163 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบรกด้านบนแล้วก็ลอง push ตัวออกดูซิว่ามันมีแรงในการดึงขนาดไหน ไปคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้เราจะเบรกนะ แล้วเดี๋ยวผมลอง push ดูว่ารถมันไปได้ขนาดไหน ปั๊บ ดูนะ เดี๋ยวเขาเร่งต่อ 3 2 1 เนี่ยมี Hill Assist โอ้ นี่ ว้าว เพียงพอนะฮะ เมื่อกี้มีเอียดด้วย นี่ ครับ
ก็ทดสอบ Hill Start เหมือนกัน ก็คือเขามีทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ๋อ
พอพี่โค้งลงไปสี่ล้อรู้สึกว่าหน้าองศาของรถเนี่ยทิ่มลงไปแล้ว
ครับ
ให้พี่โค้กเบรกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์
เบรก
R
อ๋อ คือหน้าจุ่มลงไป แล้วถอยหลังขึ้นมา
ใช่
โอ้
ถูกต้องครับ
ได้ครับ
ก็คือระบบเขาจะเบรกให้ช่วยขนาดหนึ่ง
ได้
แต่เวลาถอยหลังให้พี่โค้กจุ่มคันเร่งขึ้นมาให้สุดเลย
อ๋อ เหยียบกดสุดเลยโอเค
โอ้สุดเลย
แล้วก็มาจอดตรงนี้
แล้วก็จอดนี้ตอนลงก็เราจะใช้ระบบ Hill Descent Control
ครับผม
ปล่อยรถไหลลงไปเลย
โอเค
ระบบก็คือเขาจะช่วยชะลอความเร็ว
ครับ
ความเร็วจะไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ อันนี้ลองได้เลยไหมฮะ
ลองได้เลย
ลองได้เลยเนาะ โอเค นี่ ไป ป๊าบเข้าไปโอ้นี่ชันนะเนี่ย นี่อ่ะ คุณดูนะผมจะยกเท้าออกจากแป้นเบรกนะเข้าเกียร์ R เรียบร้อยดูนะนี่เบรกค้างไว้เหยียบคันเร่งเต็ม โอ้ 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 ครับผม
พี่โคกเปลี่ยนโหมดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่ HDC ครับ เปิด ทีนี้ตอนพี่โคกลง
ครับ
เข้าตำแหน่งเกียร์ D ปล่อยรถไหลไปได้เลยพี่
ไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยปล่อยไหลไปเลยเขาจะล็อกไว้ที่ความเร็วประมาณ10
ไม่ต้องเหยียบเบรก ใช่ วิ่งอยู่ประมาณ8 9ไม่เกิน10
โอเคเราจะลองตัว Hill Descent Control นะผู้ชมนี่ผมยกนะฮะยกคันเร่งยกเบรกกันนะดูซิว่าเขาจะปล่อยไหลขนาดไหนดูนะ นี่ เขาล็อกไว้ให้ มีใน NETA X เห็นปะมันล็อกอยู่ประมาณ9เนี่ยนะฮะ ไม่เกิน10คุณดู เฮ้ย อ่ะไปเรื่อยๆเป็นไง ว้าวนะครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับคือ อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้เราได้ลองนะครับการออกตัวบนทางลาดชันด้วยความที่ torque เขาเยอะ210 นิวตันเมตรใช่ไหมแล้วก็พอเราเหยียบคันเร่งเต็มตอนที่อยู่บนทางอาจจะมีแบบสลิปนิดนึงเพราะว่าพื้นมันลื่นนะแต่สามารถขึ้นได้ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดนั่งเต็มๆคันรถเนี่ยขึ้นเขา อาจจะต้องลองอีกทีหนึ่งอาจจะพอไหวไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วข้อจำกัดของรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับหรือรถน้ำมันก็ตามอ่ะถ้าเกิดคุณขึ้นเขาแล้วคุณมีแรงส่งอยู่แล้วเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นการจอดบนทางชันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วออกตัวเนี่ยนะครับ ผมว่าจังหวะตรงเนี้ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะถ้ามอเตอร์ไม่ดีขึ้นไม่ได้อันเนี้ยคือมันสามารถไหลๆขึ้นไปได้แล้วเมื่อกี้นะครับพอลองลงมาผมเหยียบเบรกสุดมันก็จะมีตัว Hill Descent Control คือล็อกไว้ให้นะทั้งขึ้นทั้งลงเลยระหว่างที่ผมนะครับ change เกียร์มาเกียร์ R เนี่ยนะตอนที่หน้าจุ่มไว้นะรถก็โฮไว้ให้นะพอผมเหยียบคันเร่งเต็มเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ค่อยๆดันกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นทั้งเกียร์ R และเกียร์ D ผมว่าตอบสนองใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ชมเดี๋ยวต้องไปลองบนถนนจริงอีกทีหนึ่งเพราะเนี่ยเขาคือสนามทดสอบยางล้อแห่งชาติก็จะเป็นลูดจะเป็น track ที่เขาเอาไว้ลองพวกยางเอาไว้ลองพวกรถยนต์นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเรียบระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวมันจะมีพื้นที่ที่เขาดีไซน์มาให้มันใกล้เคียงกันกับถนนประเทศไทยเอาเป็นว่าเนี่ยลองแล้ว และนี่คือทั้งหมดของการขับขี่นะครับทั้งเรื่อง0 ถึง 100 dynamic การขับภาพรวมนะครับการใช้ one pedal การใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่รวมไปถึงการออกตัวบนทางลาดชันการถอยหลังขึ้นทางลาดชันนะครับผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากขึ้น กว่าความเป็น NETA V นะถ้างบประมาณคุณเยอะคันนี้น่าเล่นเลยผมว่ามันเป็นรถที่น่าจะใช้งานได้สบายใจและก็เดินทางไปต่างจังหวัดได้สบายใจระดับหนึ่งเพราะ range เขาก็ไกลมากกว่า NETA V2 นะครับก็เอาเป็นว่ารอราคาอีกทีนึงละกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับถามผมว่าคันนี้เทียบกับ atto 3 ผมชอบกับตรงไหนผมชอบกับรู้สึกว่า เวลาขับพวงมาลัยช่วงล่างอาการโยนตัวน้อยกว่า มีความ stable กว่านะครับส่วนอัตราเร่งก็ให้เห็นกันดูแล้วนะโหมดสปอร์ต 8.67 นะครับแล้วก็การเก็บเสียงผมว่าเฮ้ยมาดีว่ะคันนี้ น่าใช้เลยถ้าเกิดราคาไม่ทะลุล้าน จะเป็นรถไฟฟ้า จะบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าคันเริ่มต้นที่อาจจะแบบลองใช้รถไฟฟ้าดูอะไรเงี้ยน่าสนใจมาก หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม Cokey P ทุกช่องทางด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ